คลิปนี้ขออนุญาตตามหาเจ้าของนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับงานแกะสลักหรือว่า สายมูที่ชื่นชอบ อ่าปลัดขิก หรือว่าตัวใหญ่เขาละฮ้องว่าศิวลึงเนาะพี่น้อง ศิวลึงตัวนี้แกะสลักจากไม้แก่นมะขามดำฟ้าผ่าเด้อพี่น้องเด้อกำลังลงน้ำมัน พี่น้องผู้เลือกสนเจอนะครับเนาะทักแชทเข้ามาได้ โอ้ คือใหญ่แท้ตะดุย ความยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเนาะอ่ามวลนะครับ มวลของ ศิวลึงองค์นี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ นิ้วนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองกิโลครึ่งนะครับ แกะสลักจากไม้แก่นมะขามดำฟ้าผ่าพูดแล้ววาวไทยอีกพี่น้องเอ้ยพี่น้องผู้เลือกสนเจอนะครับเนาะเยอะเอาไปไว้นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับเนาะที่ชื่นชอบเกี่ยวกับสายมูเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ขออนุญาตออโต้เด้อพี่น้องเด้อ องค์นี้ของแท้ตัวนี้ของแท้แกะเองกับมือเด้อพี่น้อง ตัวเดียวชิ้นเดียวในโลกนะครับ สนเจอทักแชทเข้ามาได้เลยครับ inbox เข้ามาได้เลยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องผู้เลือกสนเจอนะครับเนาะถามว่าอ่าลงอักขระหรือยังสวดหรือยังยังครับพี่น้องพี่น้องเอาไปให้ครูบาอาจารย์ที่พี่น้องอ่าเคารพศรัทธาสวดให้นะครับเนาะอ่าเฮอเพิ่นสวดเพิ่นญาติให้ผู้ค้ามีหน้าที่แกะเพราะว่าผู้ค้าเป็นสังนะพี่น้องความงามกะประมาณนี้แก่นมะขามดำฟ้าผ่าเด้อพี่น้องสนเจอทักแชทได้พี่น้องเอ๋ยอย่าไปโอนคันว่าสนเจอละทักมาเลยนะครับ ราคาคุยกันได้ สวยงามชิ้นเดียวในโลกนะครับโอ้โหเบิ่งเอาพี่น้องเอ๋ยเจอรุ่นนี้เข้าไปตาเลือกเลยแหละเจ้า <laughs> สวยงามเป็นอย่างมากนะครับสำหรับศิวลึงตัวนี้ขอบคุณมากมาย บ๊ายบายครับผม